สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปสักทีเลยค่ะ วันนี้ก็พาจัดมุมหน้าบ้านใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกวักมรกตนะคะ แล้วก็เป็นต้นเก็บเงินเก็บทองค่ะ อันนี้นะคะ เรียกทรัพย์ค่ะ เก็บเงินเก็บทองรวยทรัพย์นะคะ แล้วก็เอาเป็นที่เป็นกระถางนะคะ ที่มีพัดโบก แล้วก็ปลูกเงินไหลมาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีต้น น่าจะเป็นเสน่ห์ พวกเสน่ห์จันเงินอะไรนี่แหละค่ะ อันนี้แล้วก็จะมี อันนี้เป็นผักก้านจองนานะคะ มันเหลืออยู่ต้นหนึ่ง แม่ปลูกไว้กินแต่ก่อน แล้วมันเหลือแค่ต้นเดียว ก็เลยเอาต้นไม้อื่นมาปลูกผสม ก็เอาเป็นมีถังน้ำอะค่ะ มาไว้หน้าบ้าน กลับมาไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาโกสุนมาไว้อีกสักต้นไหม อันนี้ก็จัดมุมใหม่นะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ เหลือแบล็กเมจิกไว้กระถางหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเอาเศรษฐีวิลสันออกมาไว้หน้าบ้านนะคะสองต้น แล้วอันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งค่ะ เป็นพันธุ์พญาเสือโคร่งนะคะ แล้วก็มีพวกบอน มีบอนกระดาษด่าง แล้วก็อันนี้บอนเสน่ห์ คล้ายๆบอนกระดาษอะค่ะ อันนี้เป็นบอนกระดาษเขียวนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีพวกเฟิร์นที่เกิดอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาเป็นลิ้นมังกรหูกระต่ายนะคะ ลงดินไว้ ตอนนี้กำลังสวยค่ะ อันนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งที่หน้าบ้านค่ะ จัดใหม่นะคะ ค่ะ พาชมต้นไม้ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเดหลีนะคะ อันนี้เป็นเดหลีจักรพรรดินะคะ ก็ยังไม่ค่อยโตเต็มที่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกออมนะคะ อันนี้ต้นแผ่บารมีต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ตอนแรกเอาเขาไปไว้หน้าบ้านเขาใบลีบเล็กลงนะคะ เอากลับมาไว้ก็ฟื้นคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะเป็นพวกต้น เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร ต้นนี้นาให้มานะคะ จะเป็นพวกบอนนะคะ มีเยอะอยู่ค่ะ ต้นบางต้นนะคะ ได้มาอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าคือต้นอะไร อย่างอันนี้ก็เป็นพลูเหลืองนะคะ พลูหูช้างด่างเหลือง ใบใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาบอนมาไว้ตรงที่ว่างตรงนี้นะคะ กำลังรื้อบอนอยู่นะคะ มันก็จะเป็นพวกโกสุนค่ะ แล้วก็จะมีต้นหยก ต้นพวก เป็น อันนี้เป็นต้น ลืมชื่อนะคะ บางทีนะคะ ก็จะเป็นพวก ลืมชื่อนะคะ บางทีก็คิดไม่ออก ก็จะเป็นพวกพลูค่ะ ส่วนมากจะเป็นพลูนะคะ ก็จะมีพลูหูช้างด่างเหลือง ที่ใบเล็กเนี่ยปุยซื้อมานะคะ แต่ตอนมามันก็ใหญ่เหมือนใบแรกที่ปุยถ่ายนะคะ แต่อยู่ๆเขาก็เล็กลงนะคะ ก็จะมีพวกพลูค่ะทางนี้ แล้วก็เป็นออมนะคะ ออมเริ่มฟื้นแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็ที่เห็นเป็นแก้วๆนี่นะคะ ก็คือจะมีแต่บอนสีทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ปุยเก็บไข่มาชำนะคะกำลังแตกนะคะ เป็นอันนี้น่าจะเป็นต้น น่าจะเป็นพญาจงอางนะคะ แต่ไม่แน่ใจหลังใบสีม่วงด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพญาจงอางพันธุ์ไหน นี่นะคะ ทุกคนกำลังแตกกำลังชำนะคะ ถ้าได้ก็จะแตกอย่างนี้นะคะ ส่วนแก้วที่เหลือที่ปุยอบไว้ก็จะเป็นบอนหมดเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้บอนปุยไม่สวยเลยค่ะ ปุยก็เลยทำการรื้อแล้วก็เอาคือหัวเขาเน่านะคะ ไม่มีรากมีแต่หัวนะคะ ก็เลยรื้อออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ปุยก็เริ่มเก็บแก้วกาแฟมา แล้วก็มาเอามาลงในแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็ดินที่ปุยใช้ปลูกปุยก็เอาไปตากแดดไว้นะคะ เพื่ออบเขานะคะ อันนี้ใช้เป็นดินถุงทั้งหมดเลย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดินด้วยไหมทำไมเขารากเน่านะคะ หัวเน่ารากเน่านะคะ หรือว่าเป็นที่ฤดูกาลหรือโดนฝนเยอะเกินไปนะคะ ตอนนี้กำลังอบใหม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกพลูแล้วก็จะมีต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกอ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า pepper ลายหินอ่อนนะคะทุกคนไปคิดชื่อออกแล้ว อันนี้ pepper หยกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น pepper ด่างนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นเก็บเงินเก็บทองนะคะ แต่อันนี้เขาเป็นกิ่งก้านเล็กๆนะคะ ต้นใหญ่ปุยย้ายออกไปไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นรวยไม่เลิกนะคะ ทุกคน แอบมีเขียวหมื่นปีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นพลูทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ตรงแถบนี้นะคะปุยจะเอาพลูไว้ชั้นนะคะ แล้วก็จะพามาชมพวกออมชมพู เงินไหลมา แล้วก็ออมนาคเล็ก ออมนาคใหญ่นะคะ ทุกคน เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็จะเป็นออมเงินยักษ์ ออมเงิน แล้วก็ออมเงินยักษ์นะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ ทุกคนคะ หลังจากที่เขาเปื่อยนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ปุยย้ายเขามาไว้ข้างไหน้ำนะคะ เขาก็จะมีอากาศเย็นรากเขาไม่ร้อนนะคะ น่าจะเป็นที่ ปุยเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งย้ายเข้าร่มแล้วก็ยังเน่าอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ปุยเอามาย้ายมาไว้ติดกับไหน้ำนะคะ น่าจะเป็นที่รากเขาเน่านะคะ ทุกคนรากเขาถูกแดดถูกความร้อนนะคะ เขาก็เลยใบเกิดใบเปื่อยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เขาหายแล้วนะคะ ก็แทบจะไม่ค่อยมีนะคะ จะมีออมนาคบ้าง อาจจะเป็นที่ดิน อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางอีกรอบนึงดูนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเขาเริ่มหายแล้วนะคะ อย่างเงินไหลมาต้นนี้จากที่เขาเคยเปื่อยเขาก็ไม่เปื่อยแล้วนะ เนี่ยค่ะ เขาก็ไม่เปื่อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็เมื่อเช้านี้ก็เอาถังน้ำแล้วก็ใส่เงินไหลมาต้นหนึ่งที่แช่น้ำให้เอามาไว้หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนปุยก็เคยเอาไว้ หน้าบ้าน แล้วทีนี้ปุยก็เลยย้ายออกไปไว้ข้างนอกเนาะ แล้วทีนี้พอย้ายออกไปแล้วเขาก็ไม่สวยนะคะ ทุกคน ก็มาย้ายใส่กระถางดินนะคะ เขาก็เปื่อย ก็เลยเอาเขาลงน้ำเหมือนเดิม อันนี้เดี๋ยวปุยก็จะไปย้ายเขาลงน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวมีอีกกระถางหนึ่งอยู่นะคะ จะย้ายลงน้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวกเศรษฐี เรือนนอกนะคะ ทุกคน มีอันนี้มีเศรษฐีเรือนในแล้วก็เศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้เรือนในนะคะ ทุกคน มีต้นเดียว เพาะยากมาก มีแต่เรือนนอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ปุยเพาะเอามาจาก ต้นใหญ่แล้วเขาก็แตกแหน่งออกมานะคะ ทุกคน แต่ออมเงินออมชมพูต้นนี้ยังไม่เริ่มเปื่อยนะคะ ยังเปื่อยอยู่ ถ้าเปื่อยก็เด็ดใบทิ้งนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีวิลสันที่ปุยแยกหน่อเขาออกมากำลังแตก เนี่ยค่ะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้อะไรเยอะมากเลยนะคะทุกคนไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยเพิ่งอัพคลิปแรกเลยนะคะ เพราะว่าบอนมันไม่สวยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพ เนี่ยค่ะ ก็เลยแก้โดยการ รื้อเขาหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาแต่หัวเขาเอาใบทิ้งนะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาอบใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวปลูกลงกระถางใหม่ ให้เขาแตกก่อนนะคะ รากเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยเอาลงกระถางนะคะ เพราะว่าตอนแรกมดบุกนะคะ มดบุกเสร็จ ปุยก็เลยย้ายกระถางจากที่เคยถ่ายคลิปตรงข้างบ้านตรงนี้นะคะ เอาไปไว้อีกที่นึงเขาก็ตามไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ เริ่มไม่สวยก็เริ่มเน่านะคะ ก็เลยทำการย้ายกระถางใหม่อีกรอบนึงนะคะทุกคน อันนี้ พวก อันนี้นะสวยมากเลยปุยนะจำชื่อไม่ได้ยังคิดชื่อไม่ออกเลย คือได้มาแค่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนต้นนี้คือต้นแรกที่ปุยเอามา ที่เหลือนี่คือลูกเขาหมดเลยนะคะ ปุยแยกไว้ แบ่งปันได้นะคะ ถ้าใครสนใจ ต้นละ100ค่ะ แล้วก็เสียค่าส่งตามคิดตามจริงนะคะ สำหรับลูกเขานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตสวนให้ดูประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ